คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใ,นใดๆทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครองสวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผมครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับกับเลขทูบบารมีปุดทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิป อยากชมแนวทางเลขทูบบารมีปูดทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขทูปปูอยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชค f ิบซีพี่น้องได้รับชมนะครับรอรุ้นรอชมพร้อมกันครับผมครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับเลขทูบบารมีปูดทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเลยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพรกคดานะครับสําหรับ f ิบซีพี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพรกคดานะครับจดไวแค่ไว้นะครับ เผื่อมีทูบนะครับจุดเฉียงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดีนะครับ่อนอื่นนะครับก็มีนโมสามจบนะครับณโมตัสสะพระควตูระตูสมมาสัมพุทธสตะณโมตัสสะพระควตูระตูสมมาสัมพุทธตสะณโมตัสสะพระควตูระตูสมมาสัมพุทธตสะอินทะยสังเทวยะสังพรมยะสังมหาพรมยะสังอิสิยะสังมหาอิสิยะสัง มุนียสังมหามุนียสังจักวติยสังมหาจักวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตะยสังสัพพิทธิวิชาจรณยสังสัพพลกาจริญยะณะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมามัสุวัติโหนตุไม่หังนโมพุทธสานโมธรรมสานโมสังัสสะเสยยะทีทางหูรูรูสวายะสาธุ ครับผมเลกทูบนะครับบารมีนะครับหลวงปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ fc พี่น้อง,งได้รุ่นเลขทูบด้วยกันรุ่นไปได้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสาหรับเลขทูบบารมีปูดทวดนะครับขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบรรลุบรรดาเลขทูที่จุดในตอนนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ fc พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกตันทุกคนริเทิร์นสาธุครับผมเลขทูบบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ fc พี่น้องเห็นในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปกือเพื่อนมีโชคด้วยสําหรับแอดมินเด่นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิป สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับผมคอมเมนต์ตรงการเผื่อมีโชคด้วยกันสําหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับผมคอมเมนต์ตรงการเผื่อมีโชคด้วยกันสําหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอเกันใหม่กันถ้าคลิปหน้าสําหรับวันนี้โชคดีมีเฉยทุกท่านเช่นเคยกับผมสวัสดีครับ